ในปี 2026 Mazda ได้เปิดตัวรถ Crossover ขนาดกระทัดรัดรุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนตั้งตารออย่าง Mazda CX30 ซึ่งมาพร้อมความหรูหราความสปอร์ตและเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำกว่าเดิม เรียกได้ว่าเป็นการผสมผสานระหว่างความสบายและความเร้าใจได้อย่างลงตัว ซึ่งวันนี้ AutoNexus Reviews จะพาทุกคนมาดูทุกมุมของรถรุ่นนี้ทั้งภายนอกภายในสมรรถนะ และราคาที่เรียกได้ว่าคุ้มค่าทุกบาทใครที่กำลังมองหารถ Crossover ระดับพรีเมียมที่ขับง่ายสวย และเต็มไปด้วยเทคโนโลยีต้องไม่พลาดเด็ดขาด เริ่มกันจากดีไซน์ภายนอกของ Mazda CX30 2026 กันก่อนเลยรูปลักษณ์ของรุ่นนี้ ได้รับแรงบันดาลใจจากปรัชญา Kodo Design หรือ Soul of Motion ที่มาสด้ายึดถือมาโดยตลอดแต่ในรุ่นปี 2026 นี้พัฒนาให้ดูเฉียบคมและพรีเมียมมากยิ่งขึ้นเส้นสายตัวถังโค้งมนอย่างมีศิลปะทุกมุมมองของรถมีการเล่นแสงและเงาที่สวยงามโดยเฉพาะในสีใหม่ Pearl Reddish ที่ให้ความรู้สึกหรูหราและสปอร์ตในเวลาเดียวกันด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่ดีไซน์ทรงเพชรขอบโครเมียมเงางามเข้ากับไฟหน้าเลดแบบใหม่ที่เพรียวคมและมีไฟ Daytime Running Light แบบ signature เพิ่มความโดดเด่นบนท้องถนนได้ทุกเวลา กันชนหน้าออกแบบให้มีช่องดักลมขนาดพอเหมาะเพิ่มความสปอร์ตและช่วยลดแรงต้านลมได้อย่างดีส่วนด้านข้างของตัวรถยังคงความโฉบเฉี่ยวเส้นสายไหลลื่นต่อเนื่อง ตั้งแต่ฝากระโปรงถึงด้านท้ายล้ออัลลอยลายใหม่ขนาด 19 นิ้วเคลือบโครเมียมเพิ่มความหรูหราพร้อมยางแบบ low profile ที่ช่วยให้การเกาะถนนดียิ่งขึ้นเส้นขอบล่างของตัวรถตกแต่งด้วยสีดำด้านให้ความรู้สึกแข็งแกร่ง และทันสมัย เมื่อมองไปทางด้านหลัง Mazda CX30 2026 ยังคงเอกลักษณ์ความเป็น Mazda อย่างเต็มตัวไฟท้ายเลดแบบ signature ที่ออกแบบให้บางเฉียบและส่องสว่างชัดเจนแม้ ในเวลากลางวันกันชนท้ายดีไซน์ใหม่พร้อมท่อไอเสียคู่โครเมียมเพิ่มความพรีเมียมและสปอร์ตในทุกมุมมองถ้ามองรวมๆแล้ว Mazda CX30 รุ่นใหม่นี้ ให้ความรู้สึกหรูหราแต่ไม่เยอะเกินไปเป็นความลงตัวของความเรียบง่าย และความสง่างามที่สะท้อนสไตล์ของ Mazda ได้ชัดเจน ต่อมาที่ภายในห้องโดยสารซึ่งถือเป็นจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของ CX30 2026 Mazda ยังคงใช้แนวคิด Less is more ในการออกแบบทำให้ห้องโดยสารดูโปร่งสะอาดตาแต่แฝงความหรูหราไว้ในทุกจุดวัสดุที่ใช้เป็นหนังแท้คุณภาพสูงผิวสัมผัสนุ่มพวงมาลัยทรงสปอร์ตหุ้มหนังพร้อมปุ่มควบคุมมัลติฟังก์ชันที่จัดวางได้อย่างลงตัวเบาะนั่งออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์นั่งสบายแม้ขับทางไกลเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าพร้อมระบบระบายอากาศ ส่วนเบาะหลังมีพื้นที่กว้างขวางรองรับผู้โดยสารได้เต็มที่ คอนโซลกลางดีไซน์ใหม่หมดจดมาพร้อมหน้าจอ Infotainment ขนาด 12.3 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเสียงจาก Bose Surround Sound ให้คุณภาพเสียงที่คมชัดทุกย่านเสียงเพิ่มอรรถรสในการเดินทางระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ Dual Zone พร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลังแสงไฟ Ambient Light รอบห้องโดยสารช่วยสร้างบรรยากาศหรูหราใน ยามค่ำคืนแผงประตูและแดชบอร์ดตกแต่งด้วยวัสดุสีแดงเข้มตัดกับดำให้ความรู้สึกสปอร์ตและอบอุ่นในเวลาเดียวกัน อีกหนึ่งจุดที่หลายคนประทับใจคือการเก็บเสียงในห้องโดยสาร CX 30 รุ่นใหม่นี้ใช้ฉนวนกันเสียงรอบคันรวมถึงกระจก Acoustic Glass ช่วยให้การขับขี่เงียบและสงบเหมาะกับคนที่ชอบความสบายในการเดินทางส่วนระบบความปลอดภัยจัดเต็มไม่แพ้ใครเช่นระบบเตือนการชนด้านหน้า พร้อมเบรกอัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วแปรผันอัตโนมัติ Radar Cruise Control ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน และกล้องรอบคัน 360 องศาที่ให้ภาพชัดเจนระดับ HD เรียกได้ว่ามาสด้าจัดมาให้ครบทุกเทคโนโลยี เพื่อความปลอดภัยของผู้ขับขี่และผู้โดยสารทุกคน ในด้านสมรรถนะ Mazda CX 30 2026 มากับขุมพลัง SKYACTIVG 2.5 ลิตร 4 สูบให้กำลังสูงสุด 190 แรงม้า แรงบิด 252 นิวตันเมตรสมกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดที่ปรับจูนให้เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวลและแม่นยำ ระบบขับเคลื่อนมีให้เลือกทั้งแบบขับเคลื่อนล้อหน้าและแบบ AWD ที่ให้การยึดเกาะถนนดียิ่งขึ้นในทุกสภาพถนนระบบ GVCTOING Control Plus ช่วยควบคุมแรงบิดในโค้งให้รถทรงตัวได้ดีมากขึ้น มาสด้ายังใส่ใจเรื่องความประหยัดน้ำมัน และสมดุลระหว่างความแรงกับความคุ้มค่ารุ่นใหม่นี้ มีอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงเฉลี่ยประมาณ 14-16 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าดีเยี่ยมสำหรับรถ crossover ในกลุ่มเดียวกันระบบช่วงล่างด้านหน้าแบบ MacPherson Strut และด้านหลังแบบ Torsion Beam ปรับจูนใหม่ให้เกาะถนนดีขึ้น และซับแรงสั่นสะเทือนได้อย่างนุ่มนวลการขับขี่รู้สึกมั่นคง แต่ก็ยังคงความนุ่มนวลสไตล์รถพรีเมียม พวงมาลัยให้ความรู้สึกแม่นยำตอบสนองไวและน้ำหนักกำลังดีทั้งในความเร็วต่ำและความเร็วสูงมาสด้ายังคงรักษาเอกลักษณ์ความสนุกในการขับขี่ไว้ได้อย่างครบถ้วนทุกครั้งที่เหยียบคันเร่งจะรู้สึกถึงพลังและการตอบสนองที่ต่อเนื่อง เรียกได้ว่าเป็นรถที่ทั้งขับสนุกและให้ความมั่นใจในทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นในเมืองหรือออกทางไกล CX 30 ก็พร้อมรับทุกการเดินทางอย่างมีสไตล์ ในด้านเทคโนโลยีการเชื่อมต่อ Mazda ได้อัปเกรดระบบ MCD Connect ให้ทำงานได้รวดเร็วขึ้นกว่าเดิมพร้อมฟังก์ชันสั่งงานด้วยเสียงรองรับการอัปเดต OTA และเชื่อมต่อกับแอป My Mazda ที่ช่วยตรวจสอบสถานะรถเช่นน้ำมันเครื่องยนต์และระบบแจ้งเตือนการบำรุงรักษาเพิ่มความสะดวกสบายให้ผู้ใช้ยุคใหม่อย่างแท้จริง พูดถึงราคากันบ้าง Mazda CX 30 2026 จะมีให้เลือกหลายรุ่นย่อยเริ่มต้น ตั้งแต่รุ่นเบสที่ประมาณ 1,50,000 บาทไปจนถึงรุ่นท็อป AWD พรีเมียมที่ราวๆ 1,450,000 บาท ซึ่งถ้าเทียบกับอุปกรณ์ความหรูหราและเทคโนโลยีที่ให้มาถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามากสำหรับรถระดับนี้อีกทั้ง Mazda ยังมีโปรแกรมรับประกันคุณภาพ 5 ปีหรือ 150,000 กิโลเมตร และบริการดูแลหลังการขายที่ดีเยี่ยมตามมาตรฐานญี่ปุ่นทำให้หลายคนมั่นใจได้ว่าซื้อแล้วสบายใจแน่นอน โดยรวมแล้ว Mazda CX30 2026 เป็นรถที่มีดีไซน์งดงามสมรรถนะยอดเยี่ยมเทคโนโลยีครบและคุณภาพวัสดุระดับพรีเมียมเหมาะกับคนที่ต้องการรถ crossover ที่ขับง่าย แต่ให้ความรู้สึกเหนือชั้นในทุกมิติทั้งความสบายความปลอดภัย และความหรูหราในเวลาเดียวกันใครที่มองหารถที่ดูดีขับดี และให้ความมั่นใจในทุกการเดินทาง CX30 รุ่นนี้ ถือว่าเป็นคำตอบที่ลงตัวที่สุดคันหนึ่งในปี 2026 และก่อนจะจบคลิปนี้ AutoNexus Reviews ต้องขอขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบเลยนะครับ ถ้าชอบคลิปรีวิวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและรีวิวรถรุ่นใหม่ๆก่อนใครเลยใครที่ยังไม่กดติดตามนี่ถือว่าพลาดมาก เพราะเราจะมีคลิปใหม่ๆ มาทุกสัปดาห์ข้อมูลแน่นเสียงเพราะภาพสวยและบางทีมีมุกฮาๆให้หัวเราะกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่อยู่กับ AutoNexus Reviews วันนี้สวัสดีครับ